สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวเรามา <coughs> สาธิตวิธี ใช้เหยื่อในรูปแบบต่างๆนะครับ กับเหยื่อตกปลารอแป๊บของเรานะครับ ก็วันนี้ผมจะมาทำคลิป <coughs> สาธิตนะว่า เวลาไปตกเนี่ยใช้งานจริงเนี่ย เหยื่อเนี่ยเราใช้งานแบบไหน เป็นพวก ทำฝุ่นเอาไว้ทำฝุ่นไว้อ่อยทำ จับจีบทำนวดนิ่มปั้นเม็ดอะไรเงี้ยทำยังไงนะครับวันนี้เราจะมา อธิบายนะครับ แล้วก็จะมาสาธิตการใช้งานให้ดูนะครับ ก็มาดูเหยื่อเรานะครับ ก็จะมี เป็นสูตรหอมนะครับ สูตรหอมก็จะมีถุงเล็กถุงใหญ่นะ สูตรหอมแล้วก็สูตรคาว แล้วก็จะมี ตัว9951ปั่นนะครับ เอาไว้เติมนะ เป็นหัวเชื้อนะครับ เอาไว้เติมเป็นหัวเชื้อนะครับกลิ่นก็จะแรงนะครับ โปรตีนสูง นะ วิธีการผสมนะ อันดับแรกเลยก่อนเนี่ย เราก็จะมา ทำเป็น ผงอ่อยก่อนนะครับทำผงอ่อย ซึ่งตัวผงอ่อยเนี่ยเราสามารถ เอาไปทำเป็นนวดนิ่ม เอาไปทำเป็นจับจีบพวกนี้ได้นะครับ ปั้นเม็ดได้นะ ก็ ถุงเราก็จะมีเป็นถุงซิป แล้วก็จะมีซีลมาข้างบนนะครับ ซึ่งมันจะมีร่องสำหรับเอาไว้ฉีก แล้วก็ฉีกตามร่องได้เลยนะ ฉีกตามร่อง ฉีกเสร็จแล้วก็ แกะได้นะครับ นะ วิธีการผสมนะครับ วิธีการผสมเนี่ย <coughs> โดยปกติผมก็จะเทเลยนะครับ แล้วก็จะบีบน้ำใส่เอาน้ำใส่คือเราทำจนเราชินแล้วอะว่าเท่าไหร่นะแต่ว่าสำหรับมือใหม่ครับน้ำน้าที่ถามเข้ามานะ เหยื่อนะครับเหยื่อ เราจะใช้เหยื่อแค่เหยื่อหนึ่งเหยื่อ3ส่วนต่อน้ำ1ส่วนนะครับดังนั้นเช่นนะผมจะยกตัวอย่าง อันเนี้ย เราจะมีถ้วยตัวสมมติเราใช้เหยื่อ150 150ยัง เหยื่อ150นี่นะถ้าเหยื่อ150นะครับเทก่อนเหยื่อ150ปั๊บ น้ำก็คือ50นะครับน้ำก็จะ50น้ำ50เยอะไป ประมาณนี้นะ น้ำ50นะครับ นิดนึงน้ำ50เท เนี่ยนะ ประมาณนี้แล้วเราก็ใช้อุ้งมือนะอุ้งมือถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นนะครับอุ้งมือเนี่ย คนอย่างนี้เลย อย่านวดนะคมนะ คนไปเรื่อยๆนะ ตัวเหยื่อเนี่ยมันจะซึมน้ำนะแล้วเหมือนจะมันจะบวมขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ แรกๆอาจจะแฉะๆนะครับทิ้งไว้สัก ไม่ถึง สัก5 นาทีนะ หรือว่าคนไปเรื่อยอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นแบบพอดีนะครับแรกๆไม่ต้องตกใจนะ เนี่ย เราก็จะได้ผงสำหรับ อ่อยสำหรับจับจีบออกมานะครับประมาณนี้ ขนาดนี้ ถ้าเราเอามาจับจีบเนี่ย คำว่าจับจีบคืออะไร จับจีบปั้นเม็ดคืออะไร ผมจะอธิบายนะจับจีบ ปกติแล้วผมจะตก2ตะขอนะครับลักษณะนี้ นะครับผมจะตกเป็นไม้ตายนะตก2ตะขอ สั้นกับยาวลักษณะประมาณนี้นะครับใช้ประมาณเอานะคงไม่ต้องถึงบอกว่ากี่เซนนะ เบ็ด เป็นตัว อิซิม่านะครับอิซิม่าประมาณเบอร์8ส่วนถ้าเป็นชินูน่าจะประมาณเบอร์3เบอร์4เบอร์4นะครับนะ วิธีจับกีบผมจะจับกีบนะตอนน้ำเช้าเนี่ย จับกีบเข้ากับเบ็ดตัวสั้นนะเบ็ดตัวสั้นนะ จับเหยื่อขึ้นมาลักษณะนี้เอาวางนะครับ เอาวางเบ็ดอย่างนี้แล้วก็บีบ เนี่ยอย่างเงี้ยคือจับกีบ จับกีบเนี่ยมันคือการจีบเหยื่ออย่างเงี้ยเวลาเราโยนไปเนี่ยเหยื่อมันจะแตกตัว แล้วก็ที่เหลือเนี่ยมันก็จะหุ้มอยู่เบ็ดอยู่ปลามันก็จะกินได้นะครับกินตัวเบ็ดได้ นะ คือเหยื่อมันจะฟุ้งแล้วก็ ที่เหลือส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะติดอยู่กับตัวเบ็ดนะส่วนอีกตะขอนึงเนี่ยตัวยาวเนี่ยผมก็จะเกี่ยวกุ้งนะครับ ตัดกุ้งประมาณแค่พอดีตัวเบ็ดเกี่ยวนะครับน้ำเช้านะ เราก็จะสามารถที่จะอ่อยด้วยตกได้ด้วยนะครับผมจะใช้ลักษณะประมาณนี้อันนี้คือจับจีบนะ ต่อไป ปั้นเม็ด ปั้นเม็ดของผมนะวิธีของผมนะผมก็ใช้เหยื่อที่จับจีบนี่แหละนะฮะ เอามานะครับเอามา ไม่ต้องเติมน้ำอะไรเพิ่มนะ หุ้มเนี่ย หุ้ม เนี่ย แค่นี้ นะ ไม่ต้องบีบแน่นนะบีบพอมันหุ้มเบ็ดแค่นี้ อันนี้เรียกปั้นเม็ด นะครับปั้นเม็ดนะปั้นเม็ดโดยใช้เหยื่อฝุ่นเหยื่อออยเนี่ยในการปั้นนะครับอีกตัวหนึ่งก็สองขอก็ได้นะ ปั้นเม็ดเนี่ยเราจะใช้กรณีที่เราอ่อยเยอะแล้วนะครับเราอ่อยเยอะแล้วตกตั้งแต่เช้าแล้วเหยื่อมันกองเยอะแล้วปลาเข้าแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องจับจีบอ่อยแล้วนะเราจะปั้นเม็ดอย่างเงี้ย เม็ดมันก็จะวางอยู่นะครับวางอยู่ลักษณะนี้แล้วมันจะฟุ้งออก ปลามันมาเนี่ยแล้วมันเห็น เหยื่อที่มันฟุ้งเต็มเนี่ยมันก็จะกินไม่ได้หรอกมันก็จะมาดูดแต่ที่บอลมันเห็นก้อนอย่างเงี้ยมันก็จะดูดกิน ประมาณนี้อันนี้คือปั้นเม็ดนะครับเหยื่อมันก็จะข้อดีก็คือมันอยู่นาน เหยื่อไม่หมดเร็วนะครับเหยื่อไม่หมดเร็ว สุดท้ายจะเป็นการนวดนิ่ม นวดนิ่มเนี่ย คือก็ใช้เหยื่อตัวเดิมแต่เพิ่มน้ำเข้าไปนะลักษณะนวดนิ่ม ผมจะเอาเหยื่อก้อนนี้เอามาลองทำนวดนิ่มให้ดู ใส่ มานี้ทำไม่เยอะนะ แล้วเราก็จะเติมน้ำเข้าไป นะ มันกะเอานะลองเติมไม่ต้องเยอะนะ เติมน้อยๆก่อน ลองดูก่อนว่ามันเหลวยัง เนี่ยนิ่มแล้วติดมือเนี่ยถ้าเหนียวติดมืออย่างเงี้ยแสดงว่าได้แล้ว เรานวดนะครับเนี่ย นวดเลย นวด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 ให้มันเนื้อมันเนียนเข้ากันนะ เนี่ย ได้ละ คือต้องติดมืออ่ะถ้านวดนิ่มอ่ะ นะเหยื่อตัวเดียวนะไม่ต้องใส่อะไรเพิ่ม มันก็จะเป็นลักษณะนี้ เป็นก้อนนิ่มๆนะเวลาตกเราก็เอาวางไว้ข้างบนอย่างนี้ นะครับไว้ถาดเหยื่อ ทีนี้วิธีใช้งานก็ง่ายๆนวดนิ่มนี่มันก็คือ อันนี้ ส่วนมากก็จะเอาไปตกแบบ หมายธรรมชาตินะ หรือว่าใครจะผสมกลูเตนเข้าไปให้มันเหนียวสักหน่อยก็ได้นะ เนี่ยลักษณะนี้มันก็จะเป็นเนื้อเนียนๆนุ่มๆ ตกหมายธรรมชาติตก ตามบ่อน้ำใสๆพวกเนี้ยปลาระแวงเบ็ดตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับลักษณะนี้ เนี่ยมันก็เป็นนวดนิ่มแค่นี้เองนะครับนวดนิ่มก็คือเพิ่มน้ำเข้าไป พยายามปั้นเล็กๆให้มันแค่หุ้มตัวเบ็ดนะไม่ต้องใหญ่มากมันเกินคำปลากิน เนี่ยลักษณะนี้ ทีนี้ มาแนะนำ ตัว ผลิตภัณฑ์ของเราอีกตัวหนึ่งนะเป็น 9951 9951 เนี่ย จริงๆมันก็คือ อาหารเม็ดตัวไฮเกรด9951 นะครับซึ่งเป็นของ CP ที่มีราคาแพงแล้วเราก็เอามาปั่นให้ละเอียดนะ กลิ่นของเขาเนี่ยโปรตีนมันสูงก็คือมันมีเนื้อปลาป่นพวกกลิ่นคาวคาวมากคาวมากกว่าปกติ นะครับ นะเราซึ่งราคามันก็แพงหน่อยนะครับทีนี้เวลาใช้งานเนี่ย สมมุติเราใช้อยู่อย่างเงี้ยหมายธรรมชาตินะถ้าผมจะเน้นกับหมายธรรมชาตินะ หรือพวกปลาทับทิมที่มันแบบอาจจะเคี้ยวๆอะไรสักหน่อยนึงอ่ะ นะเราก็จะเอาตัวนี้แหละผสมเข้าไปนะ ผสมแบบ ไม่ต้องเยอะอ่ะเพราะมีกลิ่นอ่ะเนี่ยไม่ต้องไปใช้เยอะนะ เนี่ยแล้วก็ผสม เติมน้ำเข้าไปอีกสักหน่อยนึง นะ เนี่ยจะเติมน้ำเข้าไปสักหน่อยนึง ไม่ต้องเยอะนะค่อยๆเติมนะครับ ค่อยๆเติม หรือว่าถ้าใครเติมมันแฉะแล้วใส่เหยื่อเพิ่มเข้าไปเพื่อให้มัน เนี่ยครับเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนกลิ่นของเหยื่อเราอ่ะ จากเหยื่อหอมก็จะกลายเป็นเหยื่อคาวเลยนะครับแต่ว่าไอเหยื่อคาวเราเนี่ยมันก็ไม่ใช่มีเฉพาะ ตัว 9951 นะมันก็จะมีพวก ผงตับหมึกผงตับต่างๆนะครับที่มันมีกลิ่นคาวขึ้นมาอีกเพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะซึ่งเรา ใส่มาในเหยื่อตัวนี้แล้ว นะครับ ใครซื้อแบบ กลิ่นคาวก็คือคาวใครซื้อกลิ่นหอมก็คือหอมคือตัวนี้อาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับแต่ถ้าใครแบบซื้อตัวนี้ไปบางทีเอาไป ตัดกับพวกลำพวกขนมปังตกหน้าดินก็ได้นะครับแนะนำนะ ส่วนกลิ่นคาวเราส่วนมากผมจะเน้นกับหมายธรรมชาติหรือว่าน้ำบ่อที่มันน้ำใสๆนะผมจะใช้ตัวนี้แต่ถ้าน้ำแบบปลาที่มันถ้าเลี้ยงแบบปลากินจัดๆน้ำขุ่นๆปลาแบบชำนานๆอย่างเงี้ยผมก็จะใช้เป็นหอมแทนนะ ประมาณนี้นะครับอันนี้ส่วนตัวนะหรือว่าที่ใช้มาสำหรับเหยื่อผมก็ประมาณนี้ เนี่ยครับเหยื่อเราออกมามันก็จะเป็นลักษณะนี้ก็ใช้ไปเรื่อยๆนะครับ คือพอ ใช้ไปนานๆมันโดนแดดโดนลมมันจะแห้งนะแห้งแล้วก็ค่อยๆเติมน้ำเข้าไปเติมหน่อยๆแล้วก็ใช้ไป แต่ ข้อเสียของเหยื่อไฮเกรดนะอย่าผสมเยอะ หมายถึงว่าผสมเยอะๆแล้วถ้ามันโดน อากาศโดนน้ำอะไรกลิ่นมันจะเพี้ยนนะกลิ่นมันจะไม่ค่อยดี นะครับดังนั้นนะผสมทีละน้อยให้มันใช้ได้สักชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วก็ผสมใหม่อย่างเงี้ยจะดีกว่า กลิ่นมันจะได้หอมๆนะครับคาวก็คาวนานๆหอมก็หอมนานๆลองดูดิ กินไหม ที่ปลาเรานะเมื่อเช้าให้อาหารไปแล้วนะ อันนี้ปลาเรา ตกมาได้แล้วมันออกลูกลองดูดิ นั่นไง มันมองไม่เห็นหรอก มันกินเร็วมากนี่ ของชอบมัน นะครับ ทับทิมนะ ตัวใหญ่ไม่ทานหรอก นี่สวยสวยนะ มันใครมานั่งให้อาหารก็ทั้งวันอ่ะ ผมเพิ่งให้อาหารไปนะเนี่ยเห็นไหมนี่ฝุ่นยังเต็มอยู่เลย เพิ่งให้อาหารไปก็กิน นะนี่ มาดู นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ กินชัวร์ไม่มั่วนิ่มครับ